ค่ะยายแหม่มก็สิมาแนะนำวิธีการเอาต้นกล้าออกจากถาดเนาะค่ะ สำหรับท่านที่ยังบ่บ่รู้หรือว่าท่านท่านใดที่รู้แล้วก็ผ่านได้เด้อค่ะ <laughs> ขั้นตอนนี้นี่ค่ะ มันจะเป็นแบบนี้เนาะค่ะ สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายแหม่มสิพามาเฮ็ดแปลงแปลงปลูกพริกเนาะค่ะ แปลงปลูกพริกกับแปลงปลูกมะเขือที่ยายแหม่มซื้อมาหลายมื้อแล้วล่ะซื้อมาสองถาด สองถาดบักพริก กับอีกถาดหนึ่งบักเขือเนาะค่ะ ปลูกไว้ถ้ากินนี่แหละค่ะ มาปลูกซอยยายแหม่มนี่เด้อจ้า <laughs> ลูกๆก็อยากซอย <laughs> มึงดูค่ะ โอ้ย เจแปนกับเจนนี่ ค่ะ หลังจากที่ยายแหม่มยกยกแปลง เสร็จเรียบร้อยแล้วยายแหม่มก็สิมา ขุดหลุมเนาะค่ะ วิธีการขุดหลุมของยายแหม่มก็สิขุดแบบ สลับฟันปลาเนาะค่ะ เนาะค่ะ ยายแหม่มขุดหลุม สิขุดลักษณะนี้ค่ะ ค่ะ ขุดไปเรื่อยๆจนตลอดทั้งแปลงเลยเนาะค่ะ ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นต้นกล้าพริก พริกส้ม <laughs> พริกส้มเพิ่นเอิ้น <laughs> เพิ่นเอิ้นว่าพริกส้มจ้า อันนี้ยายแหม่มก็สิเอา ออกจาก นี่แหละค่ะ จากถาดแล้วก็ไปลงปลูกเลยค่ะ แหม่มก็สิมาแนะนำวิธีการเอาต้นกล้าออกจากถาดเนาะค่ะ สำหรับท่านที่ยังบ่บ่รู้หรือว่าท่านท่านใดที่รู้แล้วก็ <laughs> ผ่านได้เด้อค่ะ <laughs> ขั้นตอนนี้ นี่ค่ะ มันสิเป็นแบบนี้เนาะค่ะ แล้วก็เราก็ เอานิ้วมือเนี่ยค่ะ นิ้วใดก็ได้ที่เราถนัดเนาะค่ะ เราก็ดัน ดันตรงก้นเนี่ยค่ะ ตรงก้น ก้นถาดขึ้นมา แล้วมันก็สิขึ้นมาแบบนี้ค่ะ มันสิเอาออกง่ายๆค่ะ ค่ะ ใช้ใช้ใช้นิ้วมือดันแบบนี้เนาะค่ะ ดันขึ้นมาค่ะ แล้วเราก็อีกมือหนึ่งเราก็หยิบต้นกล้า นะคะ มันสิออกมาง่ายๆค่ะ โดยที่อ่าต้นกล้าเราบ่ขาด แล้วก็ดินดินที่อยู่กับต้นกล้าเนี่ยบ่แตก แล้วก็ ลดลดการเสี่ยง เวลาเราไปปลูกมันสิบ่ตายนะคะ เนาะค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นพริกที่ยายแหม่มปลูก ปลูกแล้วแล้วเนาะค่ะ ปลูกแล้วรดน้ำพร้อม นี่ค่ะ ก็สิออกมาแบบนี้ คลิปปลูกพริกนี่ยายแหม่มใช้เวลาเริ่มต้นจาก ดายหญ้า เริ่มต้นจากดายหญ้าแล้วก็มาขุดแปลง ขุดแปลงยายแหม่มเฮ็ดเรื่อยๆค่ะ ยายแหม่มใช้เวลาปลูก ใช้เวลาเฮ็ด ประมาณ เพราะว่ายายแหม่มสิตั้งเป้าไว้เลยว่า มื้อหนึ่งต้องให้ได้แปลงหนึ่ง <laughs> มื้อหนึ่งต้องให้ได้แปลงหนึ่ง เทิง เทิงเสียหญ้า เทิงเสียหญ้า เทิงขุด เทิงปลูกเนาะค่ะ คือปลูกมื้อละแปลงค่ะ บ่ได้ปลูกมื้อเดียว เที่ยเดียวค่ะ ยายแหม่มสิปลูก ค่อยปลูกมามื้อละแปลงละแปลงเนาะค่ะ ก็ใช้เวลาอยู่สิบเอ็ดมื้อ สิบเอ็ดมื้อค่ะ ไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะ สิบเอ็ดมื้อยายแหม่มได้หยังแหน่ อันนี้ค่ะ แปลงผักกะเพราเนาะค่ะ ผักกะเพราที่ ที่ยายแหม่มเอามาปลูกนี่ก็เป็นผักกะเพราที่ ที่ขอเอาเพิ่นมาค่ะ ขอเพิ่นมาแล้วก็ มาปลูก มาปลูกแล้วก็เมล็ด พวกเม็ดพันธุ์มันนะคะ มัน มันแก่ มันแก่เนาะค่ะ แล้วมันก็หล่นตามพื้นตามหยัง แล้วมันก็ขึ้นต้นกล้าใหม่ออกมา แล้วยายแหม่มก็เลยเอามาปลูกค่ะ ญ้อนหยัง ญ้อนเสียดาย <laughs> เสียดายก็เลยเอามาปลูกไว้ เป็นแปลงไว้เลยค่ะเนี่ย แล้วก็ขอ ขอกราบขอบ ขอบพระคุณอั่นคุณแม่เนาะค่ะ คุณแม่ คุณแม่กัลยาณมิตรนะคะ ที่ ที่เพิ่นให้มา ยังคิดฮอดคิดถึงอยู่ตลอดเด้อค่ะ เห็นต้นกะเพรายามใดก็คิดฮอดเลายามนั้น ถ้าเพิ่นได้เห็นคลิปนี้เพิ่นก็คือสิรู้อยู่ดอกค่ะว่าได้มาจากไส <laughs> ค่ะ อันนี้แปลงกะเพรา ได้แปลงหนึ่งค่ะ แปลงหนึ่ง ที่เป็น ที่เป็นต้นกล้าเนาะค่ะ แล้วก็อีก อีกทั้งนี้ก็สิเป็นต้น ต้นใหญ่มันค่ะ ต้นใหญ่ที่รุ่นเก่ายายแหม่มขุด ขุดเอามาปลูกไว้ เสียดายเนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นแปลงที่ที่ยายแหม่มเฮ็ด เฮ็ดมื้อเช้านี่ค่ะ เฮ็ดมื้อเช้านี่นี่ ปลูกมื้อเช้านี่ แปลงนี้ปลูกมื้อเช้านี่ค่ะ แล้วแปลงนี้ยายแหม่มปลูกเมื่อวานนี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็สิรดไปเรื่อยๆเนาะค่ะ เพราะว่ายายแหม่มปลูกเอามื้อละแปลงค่ะ นี่ต้นมะเขือ ค่ะ ช่วงปลูกใหม่ก็สิรดน้ำ เช้าแลงอยู่เนาะค่ะ ย้านมันตาย อันนี้ ที่แรกๆเลยค่ะนี่ยายแหม่ม ปลูกปลูกต้นเดียว <laughs> บัดนี้ปลูกไปปลูกปลูกไปปลูกมาต้นพริกสิเหลือหลายยายแหม่มก็เลยใส่สองเลยค่ะ <laughs> ใส่สองเลยอันนี้ก็ต้นเดียว อันนี้สะระแหน่ค่ะสะระแหน่หน่อยนึงนี่ ปลูกไว้ถ้ากินเนาะค่ะ สะระแหน่ กำลังติด บ่หลายดอกค่ะคาวานี่แหละวาสองวาวาครึ่ง อันนี้ก็สิเป็น ต้นต้นถั่วพูเนาะค่ะนี่ ถั่วพูขึ้นแล้ว ปลูกถั่วพูนี่ยายแหม่มก็ใช้เวลาเป็นมื้อพุ่นเด้ค่ะนี่ เสียหญ้าขุดหลุม ปลูกพร้อม เป็นอาทิตย์พุ่นล่ะค่ะเนี่ยก็มันก็มันสิเกิด นี่ค่ะ ปลูกไว้ถ้ากินเนาะค่ะยายแหม่มมักกินบักถั่วพู ค่ะ กำลังขึ้น จ้า อันเทิงๆนี่ก็สิเป็น เป็นบักพริกเนาะค่ะเพราะว่า ยายแหม่มเห็นพื้นที่มันว่าง มันว่างก็เลยเอาต้นพริกมาใส่ค่ะนี่ค่ะ ปลูกเป็นสองแถวนะคะ ปลูกไปเรื่อยๆค่ะ บ่ทันได้แล้วดอกค่ะยังอยู่ยังพริกในถาดอยู่นะ นี่ค่ะ ยังพริกในถาดอยู่ ก็สิหาหม้องปลูกอีกบัดนี้นะ เนาะค่ะ อันนี้ก็บรรยากาศแปลง แปลงบักพริกย่า ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่รับชมคลิปจนว่าจบเนาะค่ะ ก่อนจากกันมื้อนี้ยายแหม่มฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายแหม่มเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ